สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว แล้วก็ฮานอยเลขวิน วันที่ 15 เดือน 3 ปี 68 นะครับผม สำหรับเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ลง ไม่ได้ทำเนาะ เมื่อวานนี้หยุดนะ ก็มา เริ่มกันใหม่นะ มาเริ่มกันใหม่ เริ่มใหม่เลยเนาะ ฮานอยนะครับ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะ วันนี้ก็ 2 นะ ขอให้มี 2 มาเนาะก็จะมี 2527 2527 20 28 29แล้วก็24กัน21แล้วก็23 3ฮานอยนะครับ ก็ขอให้มี2มา รอบที่เน้นขอเน้นปกติกับพิเศษนะ2ฮานอยนี่แหละขอให้มี2มา ตัวเน้นนะครับก็จะมี นะตัวเน้นนะครับ2527 20แล้วก็28ฮานอยสูตรเม็ดเดียวก็ จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นเลขวิน เลขวินนะครับเลขวินนี้มี4นอยนะ มี4นอย เฉพาะกิจนะครับก็จะมี5 7 2 3 4 1 1เนาะ8ต่อไปเป็นพิเศษ พิเศษนะครับมี5 7 0 2 4 9 3 5 7 0 2 4 9 3ต่อไปก็จะเป็นปกติ ปกติก็จะมี5 7 0 2 3 8 5 7 0 2 3 8 4ต่อไปก็จะเป็น VIP ก็จะมี5 7 3 5 7 3 8 9 4 1อ่ะนี่แหละทุกคน เดี๋ยวผมจะหมายตัวเด่นๆไว้ให้นะครับเฉพาะกินนะ57นะ57แล้วก็2พิเศษ572ปกติก็572 VIP 578 578นะก็เรียบร้อยครับผมมีเท่านี้สำหรับแนวทางนะครับหวยฮานอยนะวันนี้มาแน่นอนทุกคน เลขวินนะ <laughs> มั่นใจเลขวินนะเพราะว่าตัวเลขเยอะด้วยแหละวิธีการเล่นนะครับก็นำเอาตัวเลขทั้ง7ตัวนี้นะ7ตัวนี้มาจับวินกันนะได้42หางนะครับนะ42หางนี้เอาไปจับบนหรือว่าล่างนะถ้าจะเล่นบนก็ให้บนมาเลยนะถ้าจะล่างก็ล่างมาเลยนะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับนะถ้าเอาไปจับข้างบนข้างล่างนี่คือไม่ได้นะครับผมนะไม่ได้นะเลขเยอะเลือกเอานะฝากผมเน้นล่างนะผมเน้นล่างนะทุกคนนะฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ